ฟังบิ๊กโจ๊กไปแล้วมาฟังบิ๊กเต่ากันบ้างนะครับเดือดประหลอดแตกครับแถลงเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในฐานะโฆษกคณะพนักงานสอบสวนคดีเว็บพนันมินนี่ ประเด็นแรกก่อนเลย บิ๊กโจ๊กเขาบอกว่ายศต่ำนะยศระดับนี้ทำไมมาแถลงข่าว
พลตำรวจตรีเนี่ยเหรอ
เรื่องนี้ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วตอบอย่างนี้ครับแม้ตนเองจะยศต่ำกว่าแต่ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เป็นรองหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีนี้และได้รับการแต่งตั้งโดยชอบด้วยกฎหมายให้เป็นโฆษกของคดี หัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนเนี่ย เขาไม่ชอบให้ข่าวเขาไม่ชอบแถลงไงเขาชอบทำงานมากกว่า
ค่ะ
ดอกแรกมาแล้วครับ เขาชอบทำงานมากกว่าหน้าที่ก็เลยเป็นหน้าที่ผมในการแถลงผมเป็นโฆษก ประกอบกับคนในทีมเนี่ย คือเขาไม่สบายใจหรอกนะเพราะว่าเล่นขู่กันทุกวัน ขู่กันทุกวัน อ่ะ ก็ต้องเป็นหน้าที่ผม ประเด็นที่สอง เรื่องมูลฐานความผิดของคดีมันมากกว่าสามร้อยล้านมันต้องเป็นคดีพิเศษ ดี เอส ไอ เรื่องนี้ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าไอ้จำนวนเงิน สองร้อย สามร้อย ล้านเนี่ยมันเป็นยอดรวมเป็นเงินที่มาจากหลายเว็บเชื่อมโยงกันแต่เฉพาะของเว็บมินนี่มันเจ็ดสิบล้านเท่านั้นไง มันเจ็ดสิบล้านเท่านั้นจึงอยู่ในอำนาจของพนักงานสอบสวน ผมยืนยันนะว่าผมไม่ได้กลั่นแกล้งอะไร ไม่มีสาเหตุอะไรที่จะต้องโกรธเคืองกันผมไม่ทำนอกเหนือพยานหลักฐานขอให้มั่นใจในคณะพนักงานสอบสวน แต่เล่นข่มขู่เจ้าหน้าที่ผมทุกวัน บอกจะฟ้องจะฟ้องมาทำให้ผมหวั่นไหว นั่นแหละ คุณกำลังทำลายองค์กร ผมไม่ยอมผมพร้อมเดินหน้าชน อย่ามาทรยศองค์กรเหมือนที่ทรยศเจ้านายมาแล้วหลายคน
คดีนี้นะครับเงินที่มันเข้ามาเนี่ยที่ผมบอกว่าสองร้อยกว่าล้านถึงสามร้อยล้านเนี่ย มันมาจากหลายเว็บ เว็บแรกเนี่ยเป็นเว็บของมินนี่มินนี่เนี่ยมีตัวเงินผมว่าประมาณสัก อ่าสองหลักถึงสามหลักนะครับนะครับก็ไม่ไม่น่าจะเกินสามหลักแล้วมันยังมีเว็บอย่างอื่นที่เรากำลังสืบสวนได้เนี่ยเราพบเส้นเงินอีกเว็บอื่นเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าล้านคนละเรื่องคนละกรณีคนละเคส
ตำรวจเรายังทำได้ใช่ไหมครับคดีนี้
ยังเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะ ทำงานของคณะกรรมการสอบสวนนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรคนทั่วไปเนี่ยไม่อยากจะให้คดีเนี่ยเข้าไปใน ดี เอส ไอ หรอกไม่อยากให้คดีเข้าไปในปปชหรอก เพราะว่าเขาตรวจสอบเข้มข้นมีปัญหาแน่ส่วนใหญ่เขาชอบให้อยู่ในส่วนของตำรวจนี่แหละมันเป็นการสั่งไม่ฟ้องได้อะไรได้คือผมอยากจะบอกไปยังทีมงานที่ถูกดำเนินคดีเราว่าเราไปคุยกันในศาลดีกว่า ศาลจะเป็นคนให้ความเป็นธรรม นะครับเราไม่มีสาเหตุโกรธเคือง เราไม่กลั่นแกล้ง นะครับเราดำเนินการไปตามพยานหลักฐานนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผม ไม่เอาชีวิตราชการไปเสี่ยงหรอกเพราะผมก็อีกประมาณสักหกปีเจ็ดปีผมก็เกษียณแล้วถ้ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยไม่มาข่มขู่เจ้าหน้าที่ ไม่มาข่มขู่จะฟ้องจะนู่นจะนี่นะครับทำให้ เจ้าหน้าที่ได้หวั่นไหวหรือไม่มาทำร้ายองค์กร นะครับ ถ้าทำร้ายพวกผมอย่างเดียวไม่ไรแต่ทำร้ายองค์กรเนี่ยพวกผมบอกเลยว่าผมไม่ยอม แล้วผมจะเดินหน้าชนทุกรูปแบบโปรดอย่าทำร้ายองค์กรเลยนะครับโปรดอย่า ทรยศองค์กรตัวเองนะครับเหมือนเหมือนที่ท่านทรยศเจ้านายมาแล้วหลายๆคนนะครับ
โอ้โห โปรดอย่าทรยศองค์กรตนเองเหมือนที่ท่านทรยศเจ้านายมาแล้วหลายๆคน นักข่าวถามต่อเรื่องเอ๊ะ ถูกกล่าวหาว่ามีคนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าไม่มี ถึงมีก็ตนไม่เกี่ยวอยู่แล้วเพราะตนเข้าไปเห็นเห็นพยานหลักฐานมันเกี่ยวข้องกับใครก็ถูกดำเนินการเป็นไปตามพยานหลักฐานเราปล่อยผ่านไม่ได้ที่เขาถามมาว่าทำไมเขาโดนอยู่คนเดียวอันนี้จะไปรู้ได้อย่างไร ตัวเขานั่นแหละต้องรู้ดีที่สุด รองเต่าบอกว่า ผมบอกอย่างนี้นะที่น่าสงสารที่สุดตอนนี้ คือน้องๆของเขา น้องๆทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องโดนไปกันหมด นี่ผมต้องบอกว่าขอบคุณน้องๆเหล่านี้นะที่โดนคดีเนี่ยเพราะจดรายละเอียดไว้ละเอียดยิบเลย รายละเอียดครบหมดเลยต้องขอบคุณน้องๆบอกได้คำเดียวว่าน้องๆเนี่ยขึ้นเรือผิดลำ เรือลำนี้มันกำลังจะล่มแล้ว
ต้องขอบคุณน้องๆที่โดนดำเนินคดีด้วย ที่เก็บพยานหลักฐานไว้ทุกขั้นตอนทุกวิธีการจดละเอียดยิบ นะ ผมบอกว่าต้องขอบคุณน้องๆผมผมสงสารน้องๆทุกคน ที่เข้ามายุ่งกับคดีนี้แล้วต้องพันไปด้วยผมว่าเขาขึ้นเรือลำผิดนะ เรือลำผิดนะแล้วผมเชื่อว่าเรือลำนี้กำลังจะล่มนะครับ ผมสงสารถ้าเขาไปขึ้นเรือที่ลำถูกเขา ซื้อลอตเตอรี่ที่มัน ถูกทางเนี่ยผมว่าเขาจะเจริญก้าวหน้านะครับผม ไม่อยากทำร้ายแต่ผมเชื่อว่าลูกน้องกลุ่มนี้ ต้องทำตามผู้บัญชา ไม่กล้าบิดผิวแม้แต่เล็กน้อย มีอะไรก็ทำงาน เป็นขั้นเป็นตอนละเอียดนะค่าใช้จ่ายทุกอย่างนี่ต้องเป๊ะ นะครับ มันเป็นการบันทึกข้อมูล รายละเอียดของการกระทำความผิด ไว้ชัดเจนทุกขั้นทุกตอนทุกเดือน
ทีนี้อีกสักประเด็นหนึ่งครับเรื่องของการทำสำนวน คือถูกกล่าวหาทำนองว่าทำสำนวนไม่รู้เรื่องหรือเปล่าอัยการอัยการเขาเลยต้องสั่งสอบเพิ่มอีกเจ็ดประเด็น
ค่ะ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่าตำรวจไม่ได้ทำสำนวนไม่ดีจนอัยการสั่งสอบเพิ่มแต่ประเด็นนี้มันเกิดจากความไม่มั่นใจในข้อกฎหมายว่าตำรวจสามารถสอบปากคำพลตำรวจนายดังกล่าวเจ็ดประเด็นเนี่ยเคยสอบปากคำในสำนวนแรกในฐานะพยานไปแล้วได้หรือไม่ จึงส่งเรื่องให้อัยการสั่งให้ตำรวจทำคดีเพิ่มก็เท่านั้นเอง ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดไม่ใช่การทำสำนวนไม่รู้เรื่อง คุณผู้ชมครับและถ้าจะย้อนไปการให้สัมภาษณ์ของบิ๊กเต่าในรายการกรรมกรข่าวก็เดือดเช่นกัน นอกจากพูดถึงเรื่องของเส้นทางการเงินที่มันเป็นหลักฐานมัดตัวได้อย่างแน่นหนาแล้ว
ค่ะ
ช่วงท้าย บิ๊กเต่าบอกว่า พวกตำรวจสีดำ ไม่มีใครใหญ่หรอกครับ ไม่มีใครใหญ่กว่าใครพวกนี้ไม่ใช่เทวดา จะพังพังไปคนเดียว อย่าทำลายองค์กรของเรา
เหมือนองค์กรอาชญากรรมที่
อืม
อ่า รวบรวมเงินทั้งหมดจากทั่วประเทศ
อืม
หรือบางส่วนเข้ามารวมเนี้ย
อืม
รวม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 เข้ามา
อืม
พอรวมเข้ามาเสร็จก็มี มีทั้งอ่าคน คนเก็บคนรับคนทำบัญชีมีทั้งนักข่าวมีทั้ง
อืม
การโปรโมทการสร้างเรื่องสร้างอะไรมันมันมันทำให้
อืม
อ่าหัวหัวหน้ากลุ่มเนี้ย เจริญเติบโต
อืม
ขึ้นไป พอเจริญเติบโตขึ้นไปก็จะไปคุม อำนาจทั้งหมดนะครับ
อืม
ก็เป็นจะสร้างความเสียหายให้ให้กับพี่น้องประชาชนในอนาคต ในเมื่อเราเราพบเห็นตรงนี้
อืม
เราเราปล่อยผ่านให้เจริญเติบโตไปอย่างนั้นไม่ได้
อืม
เราต้องหยุดนะครับ
อืม
เราไม่ต้องการให้คนที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามาปกครองบ้านเมืองมีอยู่มีกินเรามีเงินเดือนทุกวันนี้ก็เพราะอาชีพตำรวจถ้าคุณจะเนรคุณคุณก็เนรคุณไป
อืม อืม
คุณไม่ต้องมาทำลายองค์กรแต่ถ้าคุณทำลายองค์กรคุณก็ต้องเจอกับตำรวจด้วยกันนี่แหละที่จะมาต่อต้านคุณ
ครับ อืม
ต้องการที่เราตำรวจสีดำพวกนี้ออกจากวงจรไป
เรายืนยันว่าไม่ใช่เป็นเรื่องอิจฉาริษยาตำรวจทะเลาะกันเองเนี่ยไม่ใช่นะ
ไม่มีตำรวจก็ต้องฝาดบ้านตัวเองเพื่อให้บ้านตัวเองสะอาดแล้วถึงจะไปดูแลพี่น้องประชาชนไม่ให้ตำรวจ
อืม
เลี้ยงตำรวจสีดำไว้
อืม
แล้วก็ไปดูแลพี่น้องประชาชน
อืม
แล้วคิดเลยเขาจะไปดูเขาก็ไปทำประโยชน์เพื่อตัวเองนั่นแหละครับเงินน่ะมันไม่ตกอยู่กับทุกคน
อืม
ญาติพี่น้องตัวเอง ของส่วนตัวลูกน้องอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืมนักของนักข่าวที่โดนด้วยไหมเนี่ย
ไม่เหลือ
คือคุณผู้ชมย้ำตรงนี้ก่อนว่าบิ๊กเต่าก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลย
อืม
แต่ใช้คำว่าคนกลุ่มนี้ละกันคนกลุ่มนี้เสมือนองค์กรอาชญากรรมมีคนเก็บมีคนรับมีคนทำบัญชีแล้วไปสร้างภาพให้หัวหน้ากลุ่มเนี่ยเหมือนเทวดา
อืม
ให้หัวหน้ากลุ่มเนี่ยเจริญเติบโต อย่างนี้ เขาไม่ใช่เทวดาเขาคือตำรวจสีดำ
อืม
โอ้โหคุณผู้ชม เดือด
เดือดจริงๆอะค่ะ
อืม